หน้างอผัว
ไปแล้วมันไม่มีตังค์ใช้นะ
คันคัน และล่วงยังทั้งลุมเก่า
แล้วเจี๊ยบเจี๊ยบรู้ไหมจนทำดีกับเจี๊ยบนะ
รู้ทำไมจะไม่รู้ล่ะตอนทำดี
ที่ผ่านมา
ตอนทำดีที่สุดแล้ว
ถูกไหม
ตอน
ฮะ
แต่เจี๊ยบไม่เอาจะทำดีกับเจี๊ยบเจี๊ยบไม่เอา
เอาสิทำไมจะไม่เอาล่ะ ไม่มีตังค์ใช้แล้วตอนนี้น่ะ หมดตูดเลยอ่ะ
ไม่ไหนบอกว่าทำยูทูบได้เดือนเดือนละแปดพัน เจ็ดพันแปดพันเหรียญนะ
โอ้ย
ไม่มีหรอก
ใครจะไปได้ถึงเจ็ดพันแปดพันเหรียญได้เจ็ดพันแปดพันบาทนี่แหละ โอ้ย เจ็ดพันแปดพันเหรียญเขารวยตายแล้วอ่ะโอ้จะมาขอผัวทำไมล่ะคะ
พูดเองนะเจี๊ยบเป็นคนพูดเองเจี๊ยบเป็นคนบอกพี่ใช่ไหม
บอกว่าเจ็ดแปดพันบาทไม่ได้แปดพันเหรียญ
แล้ว
โอ้ย
เจี๊ยบพูดว่าพันแปดพันเหรียญเจ็ดพันเหรียญแปดพันเหรียญตอนนั้นงงนะตอนไปบินน่ะตอนไปบินตอนยังไม่ไม่ได้
เจ็บเจ็บตอแหล
อ๋อเหรียญบาทไงไม่ได้เหรียญ ยู เอส เออ ตอนนี้ไม่มีตังค์ใช้เลยอ่ะ
เออไม่มีตังค์แต่ก็เลยโทรมาโทรมาหาผัวว่ะ
อ้าวไม่มีตังค์ใช้จะให้โทรหาใครคะก็ไปโทรหาผัวอ่ะ
โทรหาพ่อแล้วมันไม่ได้
โทรหาพ่อพ่อไม่มีเงินให้อ่ะเลยโทรหาผัว ให้เขาใช้หน่อยนะ นะ
แล้วแล้ว ออกจอนไปถึงไหนจะถามหน่อย
เกาะไปจนตายนั่นแหละ คือเกาะผัว ไม่ให้เกาะผัวให้เกาะใครล่ะคะ
จะเป็นปิง
ตอน
จะเป็นปิงแล้ว
ตอนรู้แล้วว่าเจี๊ยบจะหลอก ตาย
<laughs>
เจี๊ยบจะเป็นปิง
จะจะจะเป็นปิงเกาะผัวแล้วค่ะจะไม่มีตังค์แล้ว
จะมาพูดจะไม่เชื่อเจี๊ยบหรอก
อ้าว ทำไมอ่ะก็ผัวบอกว่าไม่เรียนไม่มีตังค์ก็โทรมาหาผัวได้นะก็ไม่มีตังค์แล้ว
ไม่เชื่อจะไม่เชื่อเจี๊ยบ ทำไมเจี๊ยบจะไม่
ขี้เดียดเนี่ยจะต้องเป็นตาหัก
ทำไมไม่เชื่อเรา
เด็กเออเลย
ไม่ไม่ที่ผ่านมาจะทำดีกับเจี๊ยบใช่ไหมเจี๊ยบก็ทิ้งมันไป
ทิ้งที่ไหนล่ะแค่ไม่คุยช่วงเดียวเอง
ทิ้งเพราะจำไม่ได้คุยกับเจี๊ยบมันเป็นเดือนแล้วมันจะเป็นเดือนแล้วตอนนี้ติดต่อมาหาจอนอีกเนี่ย
ทิ้ง ทิ้ง ทิ้งไม่ได้หรอก เขาคิดถึงจอนนะ รู้ไหม
คิดว่ามึงสิบสี่สิบห้าติมึงเว้าแบบนี้
เวลาเขาพูดเวลาเขาพูดความจริงจะไม่อยากเชื่อเขาอย่างนี้แหละ เวลาเขาพูดเล่นและเชื่อได้ดี
ไม่เชื่อเพราะ เพราะ เพราะเจี๊ยบหลอกจอนมาตั้งหลอกจอนมานานแล้ว
เขาไม่ได้หลอกนะเขาพูดจริงๆ
เขาไม่ใช่ผ
เอีอโอเค ไม่ได้หลอกโอเคเจี๊ยบ
เขาไม่ใช่ผีนะ
เจี๊ยบจะไปทำยูทูบของเจี๊ยบเองเนี่ยก็อย่างนี้
เขาไม่ได้
โอเคไป
เขาไม่ใช่ผีนะจะมาหลอกนะ
ใช่ไหมเจี๊ยบที่บอกกันว่าเจี๊ยบจะไปทำยูทูบของเจี๊ยบ
เจ้าก็ไปทำ YouTube อยู่แต่ตอนนี้จะไม่มีเงินใช
เอออยู่ก็ไปทำยูทูบ้ไง
เอาไปทำบุญหมดแล้วเหรอ
คนติดตามเยอะไหม
ตอนนี้ก็ไม่มีเงินใช้อ่ะ
เออไม่ต้องพูดตอนนี้เราไม่คุยกับเจี๊ยบว่าจะคุยกับเจ๊บัว
อ่ะอีกแหละอืมเราไม่ให้เขา
เจี๊ยบเนี่ยจอนเชื่อเจี๊ยบ
เต๋า
เราไม่ให้เงินเขาใช้หรอ
เต๋าสิมุน
เราจะเชื่อเจี๊ยบใช่ไหม
อ๋อไม่เชื่อเมียแล้วไปเชื่อใครแล้วอืม
เราจะเชื่อยายบัวยายบัวเขาพูดความจริงกับจอน
ที่เขาพูดความจริงกับจอนแหละ
เออไม่ไปไหนบอกวันนี้ไม่ไปไหนบอกไม่ไม่ไม่
ไม่ไป
ไม่ไม่ไป
วันนี้
ไม่ไปหาเพื่อนบอก
ไม่ไป
ไอ้ยัง
มีคนคบ
ไปแล้วไอ้ยังชื่ออะไร
มีแต่เจ๊สี
เออเจ๊สีแล้วก็เจ๊สีแล้วก็อำมาลาอะไร
อำมาลา
เยาวราชไปเลย
อำมาลาไม่อยู่อำมาลาไปในเมียง
ไอ้ใคร
อะ
มะนาวบ่อยู่วัดมันที่เฮ็ดนั่นน่ะ
ไม่จนจนจนจะบอกเจี๊ยบนะที่ที่ยูทูบของเจี๊ยบน่ะมัน มันเป็นงานงานชั่วคราว
ก็เป็นงานชั่วคราวไงไม่ได้เป็นงานประจำเหมือนจอนไง
บ่เห็น
แม่จน
แน่เจอมัน
แล้วแล้วจนจน จนจะให้ให้โอกาสเจี๊ยบนะเจี๊ยบจะเอาอะไรกับจอน
บ่เปิดกล้องก็เห็นว่า
บอกมา
เอาเลย
เอาตังค์ไงก็บอกไม่มีตังค์
เอาตังค์
มันบ่ได้หนาวเลยอีผ้าน่ะเบิ่งในเสื้อมันก็บ่ใส่
ไม่ได้เอาอะไรคนเอาตังค์ ไปไกลๆเลยไปไกลๆ
เอาคนยังไงคนอยู่อีกอีกหนึ่ง
ไปไกลๆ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 จนให้โอกาสเจี๊ยบนะก็ถามเจี๊ยบว่า
โอ้
เจี๊ยบจะเอาอะไรดีเจี๊ยบจะเอาเอาตังค์ไม่ได้เอาคน
พูดถึงเรื่องตังค์อยู่จะไม่ให้เอาอะไรล่ะ โอ
ไปเลยไป้เลยไปเลยไม่ไม่ได้ สนใจไม่ได้สนใจแล้วตอนนี้
ไม่สนใจยังไงแล้ว
มันเขินหรือมันอิหยังอันขีบถ่านไปขีบถ่านมาอยู่
โอเคแล้วเราไปถามในบัวในบัวจะคุยกับเราอีกไหมถ้าไม่อยากคุยเราจะวาง
ไอ้บัวอยากคุยกับจอยอีกไหม
อยากคุย
จะบอกจะบอกอยากคุยอยู่
โอเคโอเคจะจะวางจะจะวางแล้ว
อ้าว
อ่าวางวาง
ก็ยายบัวอยากคุยอยู่
วางเถอะ พี่จอนจะนอนแล้วใช่ไหม
มาเบิ่งผู้เฒ่าอ้อย อันอ้อยผัวอย่าคือเด็กอ่อนเว้านี่ <laughs> อีบ้า <laughs>